ไม่ได้เกิดมามีทุกอย่าง ไม่ได้เกิดมาดีพร้อมเหมือนใครใคร
ทุกอย่างที่แกมี ฉันจะแย่งมาให้หมด ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน หรือคนที่แกรัก ฉันก็จะแย่งมาให้หมด
เรื่องของความรักเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้หรอก
เปิดกองวิกสามค่ะอยู่กับละครเงาพรายนะคะ และตอนนี้มาถึงสองสาวนางเอกของเรากันบ้างแล้วนะคะ สวัสดีค่ะมากกี้และ Jacky ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะพี่แมน
โอ้ยเมื่อกี้นี่เขาเผาเราเยอะมาก จริง ไม่ได้ดูใช่ป่ะ <laughs> เอาก่อนจะคุยกันถึงว่าเขาบอกว่าคุณเป็นแฝดน้องเลยนะ คุณศรรามเขานั่งอยู่ตรงนี้เขาบอกว่ามากกี้นี่แฝดน้องเกิดวันเดือนปีเดียวกันเลยอะไรเงี้ยเอาปีคนละปี
ใช่ ค่ะ
วันเดือน
<laughs> วันเดือน
อ่าวันที่เดียวกันเลย
วันพุธที่สองสิงหาใช่ค่ะ
เอ่อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาคุยตรงนี้แต่มาถามก่อนมากกี้รับบทเป็นอะไรในเงาพราย
ค่ะ ค่ะรับบทเป็นเรนค่ะก็เป็นสถาปนิกดูแบบกระฉับกระเฉงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่า อ่าแก่นเซียวเปรี้ยวซ่า
แก่นเซียวเปรี้ยวซ่าแต่ว่าเรื่องนี้นี่จะแบบโตกว่าเรื่องอื่นเพราะว่าทำงานแล้วด้วยค่ะ
อ่า ค่ะ นะแล้ว Jacky ล่ะคะ
Jacky แสดงเป็นพิมพัตราค่ะ
ค่ะ
เป็นเหมือนกับลูกคุณหนูเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 นี่เล่นเรื่องแรกเลย
ได้เรื่องแรกค่ะ
โอ้โหเป็นไงอะละครเรื่องแรกของเราเป็นไงบ้าง
สุดยอดเลย
สุดยอดเป็นยังไงอะ
แต่เขาเล่นเก่งมาก
เหรอเหรอ
คือ
ดีมาก
ละครเรื่องแรกที่หนูเล่นหนูย้อนกลับไปสมัยหกปีที่แล้วเนี่ย
เออเออเออ
หนูรู้สึกว่า
หินเรียกพี่
เราได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของเขา
เหรอ
โอ้โห
เลย
แล้ว Jacky ใครใครสอนการแสดงหรืออะไรยังไง
หนูก็ไปเรียนที่ค่ายอะค่ะ
อ่า
ที่กับพี่เอ
ค่ายมวยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะเอาที่ค่ายทีวีซีนค่ะ
อ๋อ
แต่เขามีโค้ช acting ส่วนตัว
อ๋อเหรอใครใครยังไง
ใช่เป็นพี่ที่แบบดูแลเขาจะแบบทุกตอน Jacky Jacky จิก
ต้องอย่าง
จิกตาตรงนี้นะ
อือหือ
เหรอ
ประโยคโอ้
ใช่
ใครอะใครเป็นโค้ช acting เขาอะ
เขา เขาเป็นผู้ดูแลหนูค่ะเขาเป็นสาวประเภทสอง
เออเออ อ๋อ
ปกติธรรมดาสาวประเภทสองเวลาทำอะไรแล้วจะเกินผู้หญิงสองเท่า
อ๋อ
เวลาเรามองเขาปุ๊บแล้วเราทำตามปุ๊บเราก็จะได้พอดีเป๊ะเลย
หลักรู้นะหลักรู้ตัว เออ อ๋อ เงาพรายเรื่องนี้มากกี้เล่นเป็นละครลี้ลับอีกแล้วจากตอนนั้นวายุภักษ์มนตรา
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้มันจะต่างจากเรื่องตอนวายุภักษ์ยังไง
ต่างค่ะเพราะว่าอย่างเรื่องวายุภักษ์เนี่ยจะเป็นผีที่ไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่แค่แบบ
อืมอืม
เป็นหลอนๆตกใจตกใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่น่ารักอันนู้นเป็นแบบแนวกุ๊กกิ๊กน่ารัก
อืม เออเออเออ เออ กุ๊กกิ๊กอ่า
แต่อันเนี้ยคือเป็นแบบ หลอน
เออ
ต้องบอกว่าหลอนเลยจริงๆแล้วก็น่ากลัวเป็นแบบ
เออเออเออ
ผีแบบเต็ม steam
เหรอ
จริงๆใช
แล้วมันเราเราเห็นในโปรโมทนะเราเห็นแบบมากกี้หันมาแล้วหน้าเขียวหน้าฟ้าด้วยอะ
่
คือทุกคนถามว่าเฮ้ยเอามากกี้เล่นเป็นผีเหรอหรืออะไรไง
มีคนถามเยอะมากค่ะคิดว่าแบบกี้เล่นเป็นผีหรือเปล่าอันนี้ต้องไปดูในละครเอาเองว่าเป็นยังไงแต่ว่า
เออ เออเออ
ทุกฉากคือจะมีฉากที่เราสองคนเนี่ยโดนพรายเข้าสิง
อ๋อไปโดนหมด
ใช
อ๋อเธอ่สองคนก็ไม่เว้นเหมือนกัน
ไม่เว้น
ตอนที่เราสองคนได้แบบเป็นพรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยเสียงเสียงสองคนมันแบบ
เออเออ
เสียงเล็กและเสียง
อ๋อพอเวลาพลายเข้าเราต้องเปลี่ยนมันต้องไม่ใช่ตัวเอง
ต้องต้องไม่ใช่ตัวเองแล้วแล้วไปดูเทปเงี้ยสักยะท่าเล็กอะ
อ๋อ ไม่ได้สิไม่ได้สิ
ผิด
ทำไมพลายแหลมขึ้นมาอย่างนั้นอ่ะ
พรายแหลมผิดก็เลยเอาใหม่
เออ เออเออ เออ
กดเสียงลงกี้กดเสียงลงหนูก็พยายามที่จะกดเสียงแล้ว
อ๋อเราต้องทำเสียงต่ำๆเออ
ใช่ค่ะแล้วแล้วได้ไปฟังเสียงพรายอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเป็นพี่โยกเยกเป็นคนพากย์
อืม อืมอืม อ๋อเหรอ
เสียงพี่โยกเยกเขาก็แบบ
ก็โอ้โหทุ้มมาก
เราก็แบบน่ากลัว
เออ
แล้วพอเอามาเปรียบเทียบกับเสียงเรา
เอ้าแหมเวลามันเข้าคนละร่างมันก็ต้องเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างใช่ป่ะมันมาตามหลอดเสียงเราถูกไหม
ถูกต้อง
เออ
เป็นพรายที่น่ารักมาก
ล้อเราคุณโดนอะไรคุณโดนเขาแกล้งอะไรบ้างไหม
โดนแกล้งไหม
เออวันแรกอะวันแรก
ต้องวันแรกเลยค่ะ
วันแรกทำไมสอนรามทำอะไรกับเรา
หนู ก็หนูก็นั่งนั่งแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วพี่หนุ่มก็เข้ามาใช่ไหมใช่ไหม
อืม เออ เออ
โอ้เฮ้ยใช่ใช่ใช่อะไรใช่อะไร
เออเออคิดในใจไหมไอพี่คนนี้บ้าหรือเปล่า เราต้องทำงานกับเขาจริงเหรอเนี่ย
นิดนึงค่ะพี่
เขาว่าสอนรามเป็นบ้านี่จริงๆด้วยเหรอเนี่ย
นิดนึงหนูก็แบบ ใช่ใช่แล้วแบบเสียงแบบโวยวายอะพี่โวยวายใส่หนูอะหนูไม่เคยเจอหน้าเขามาก่อนแบบ
เออเออเออ อ่าอ่า เออเออ
ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยเราเป็นพี่น้องกันใช่ไหม
เออ
หนูก็พี่น้อง
เออ
พี่น้องอะไร
ฉันไม่เคยมีพี่หน้าอย่างนี้นะ
อ่ะ ไม่ใช่แล้ว
จูฉันออกจากฝรั่งอย่างนี้ ใช่ไหม
แล้วก็ขอดูบัตรประชาชนหน่อยสิ
เออ
เป็นตำรวจหรือเปล่า คือหนูว่ามีคนบอกว่าพี่หนุ่มเนี่ยขี้อำ
เราต้องยังไง เออ
ให้ให้เตรียมตัวไว้ดีๆ
เออเออ
หนูก็แบบว่าเตรียมตัวไว้อย่างดีปรากฏว่าไม่เจอพี่หนุ่มเลยเจอพ่อพี่หนุ่มล้วนๆโอ้ย
เออเออ ยังไง ดูสาเตรียมรับมือสอนรามปรากฏเจอพ่อสอนรามซึ่งหนักกว่า ยังไงพ่อยังไง
หนูเข้าฉากกับพ่อประมาณไม่กี่ฉากแรกอะไรเงี้ยค่ะบทยาวมากบทแบบ
เออ เออ
หนูก็ตั้งใจท่อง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 พอห้าต้องขึ้นเลย
เออ เออ
ห้าสี่สามเงียบ
อ้าว
ดังมาก
เงียบหนูก็เงียบไง พ่อบอกเงียบหนูก็เงียบ
อ้าวแล้วไหนเราความจริงเราต้องพูดนี่
หนูก็พูด
เออ
คือหนูโดนแก้ไอ้เงียบดังๆเนี่ยบ่อยจนแบบว่าหนูรู้แล้วเดี๋ยวพ่อต้องเงียบ
พูดเออต้องพูด
พอห้าหนูเก่งแล้ว
เออเก่งเก่ง
เดี๋ยวเงียบดังๆจะมา ห้าสี่สาม เงียบ
อ๋อเหรอเป็นอย่างนี้นะมีไหม Jacky โดนอะไรบ้างไหม
ว่าพี่ตุ้ยส่วนมากเวลาเขาเล่นฉากกับหนูอย่างเงี้ย
อืมอืม
หนูก็จะร้ายกับเขามากส่วนเขาก็จะดีร้ายแต่เก็บนะคะร้ายแต่เก็บทำเป็นคนดีภายนอกดีมากแต่ภายในแบบว่า
เออ เออเออ เออเออ
หืมอะไรอย่างงี้
อื
พี่ตุ้ยเขาก็จะในฉากเขาจะดีกับหนูมากทำอะไรไม่เคยโกรธอะไรอย่างงี้
ม อืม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  อืมอืม
แต่พอ คัดแค่นั้นแหละ หนูพี่สยอง
อ๋อเหรอพูดอย่างนี้ใส่เรานี่ไงมันเป็นความอัดอั้นของเขาอะเนาะที่เขาอยากจะพูดแต่พูดไม่ได้
แล้วเขาก็จะบอกว่าแจ็คกี้นี่ถ้าเป็นความจริงนี่พี่ไม่ทำแบบนี้นะเนี่ย
เออ
ไม่
ค่ะค่ะพี่ตุ้ยมันเป็นในละในละครค่ะ พี่รัฐคำใจพิมพ์นะคะ แต่ผู้หญิงอย่างพิมพ์ ต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุด
แต่คุณทำแบบนี้ใจให้ผม
เอ็นก็อยากจะรู้เหมือนกันล่ะค่ะว่าพี่ตั้นคือพี่ตั้นคนเดิมที่เรนเคยรักหรือเปล่า
ตอนนี้มาพร้อมกันสี่คนแล้วคุณมีอะไรที่จะเออทำการชำระแค้นอะไรกันไหมคะ
เราสองคนยังกล้าเข้ามาอีกนะครับ ช่วงนี้เรายังกล้าเข้ามาอีกมาร์กี้เขาจะโดนโดนระบายในการใส่ท่าเต้นให้เขาเขาก็จะชอบใจกับคำสลับแมงแช่แวบเมื่อกี้ที่เขาชอบเขาเขาชอบ
เออชอบ
เขาชอบผมก็เลยให้เขาใส่ท่าให้ ให้สาวๆ
ไอ้ลองหน่อยนะ
ไม่นะ
นิดนึงเอาได้อยากเห็น
ต้องทุกคน
รวมรวมรวมไปถึงพี่หนุ่มด้วย
คุณศรรามคะ
เฮ้ย
พี่หนุ่มสลับแมง
นิดนึงเลยเอาโอเคอ่ะขอดูหน่อยนิดนึง
เลยนะ
เชิญเชิญเชิญพวกเราอยากดูไหมคะอยากดูนะคะขอบคุณค่ะ
ห้าสี่สามสองสลับแมงแช่แวบนั่นแหละฮะคือผมสามคนทำไม่หน่อยพี่หนุ่มทำแล้วน่ารักมาก
เพราะว่าพี่เมื่อกี้คุณศรรามเป็นที่ฉันมองไม่ทันจริงๆอันนี้เดินอ่ะคุณตุ้ยคะ
สลับแมงแช่แวบ
ทำไมหนีบขนาดนั้นนะคะ
ดูแบบแล้วดูหน้าพี่หนุ่มให้พี่หนุ่มทำแบบว่ากล้ำกลืนมากไม่อยากเล่น
ดูที่กองสามคนก็จะแบบว่า จะให้ผมแช่แวบให้ได้อะ คือถ้าผมแช่แวบให้เขาเนี่ยเขาจะ
สบายใจ
สบายใจทั้งสามคนมากเลยอะไร
คุณต้องทำเพื่อทดแทนค่ะเพราะนี่เขาก็โดนพ่อคุณอำไว้เละเทะมากเขาก็ไม่รู้จะไปลงกับใครดี
แล้วคนอื่นเขาเซ็งๆกันอยู่สี่คนนะ เขาก็มา
ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อป
ปี้ป๊อปป๊อปปี้ป๊อป
ไม่ดูแล้วไง
คือ
อันนี้เราชอบอันนี้เราจะปล่อยค่ะอ่ะทิ้งท้ายกันละกันสำหรับนักแสดงเงาพรายนะคะในกองละถ่ายละครมันก็ต้องมีช่วงสนุกสนานบ้างเพราะบางทีมันถ่ายมันเครียดกันเยอะเหมือนกันอ่ะให้ทุกคนฝากกันละกันสำหรับละครเรื่องนี้รวมทั้งแง่คิดจากละครเรื่องเงาพรายด้วยค่ะ
ก็เรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องแรกของ Jacky ค่ะแล้วก็หวังว่าผู้ชมทุกคนจะชอบนะคะแล้วก็ขอให้กำลังใจ Jacky ด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้สนุกทุกตอน มากๆสนุกทุกตอนจริงๆค่ะ
จะได้เห็นถึงความเป็นมนุษย์จริงๆครับกับกับการดำเนินชีวิตของคนบนบนโลกนี้นะซึ่งก็ ละครก็เอามาจากชีวิตจริงซึ่งก็จะได้เห็น ทั้ง part ดี part ชั่ว part อะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายนำเสนอออกมาจากตัวละครพวกเราทั้งสี่คนแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายนักแสดงคุณภาพหลายๆท่านครับฝากไปด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เชิญค่ะมาร์กี้
ก็สำหรับละครเรื่องนี้มีสอนแง่คิดดีๆเยอะเลยอะค่ะ
ค่ะ
เอ่อแค่แบบเริ่มมาตอนแรกก็ก็ได้เห็นว่าความดีความชั่วเป็นยังไงคนที่ทำไม่ดีแล้วจะมีผลตอบแทนอะไรกลับมาอะไรอย่างนี้ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยรับรองว่าสนุกแล้วก็มันแน่นอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เชิญค่ะพี่หนุ่มค่ะเชิญ
ครับทุกวันจันทร์อังคารครับหลังข่าวภาคค่ำนะครับ เงาพรายแน่นอนครับ
วันนี้นะคะขอบคุณนักแสดงจากเงาพรายทั้งสี่คนมากค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ ติดตามละครเงาพรายได้นะคะเริ่มวันอังคารที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ค่ะสนุกสนานและมันแน่นอนค่ะวันนี้พวกเราทั้งหมดลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ขอฝากละครเรื่องเงาพรายกันละกันเรื่องนี้เนี่ยนะ จะมี ความสนุก ในเนื้อเรื่องด้วย แล้วก็ให้สาระด้วย นะคะก็เป็นละครที่ ทีวีซีน อยากที่จะให้ทุกคนได้ดู ละครแนวทีวีซีนเนี่ยยังไงก็แฝงอะไรอยู่แล้วนะคะ เรื่องนี้สนุกแล้วก็ทุกคนตั้งใจทำทำงานกับชิ้นนี้มากๆ ฝากด้วยกันแล้วกันค่ะ รับรองสนุกแน่
ไม่ได้เกิดมามีทุกอย่าง ไม่ได้เกิดมาดีพร้อมเหมือนใครใคร ไม่ได้มีค่าคู่ควรเหมือนใครใคร บางคน ไม่ได้